อยากเป็นที่ชื่นชอบ เปลี่ยนแค่ภาษากายของคุณ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนก้าวเข้าไปในห้องแล้วดึงดูดทุกสายตาได้ทันที ไม่ต้องพูดอะไรสักคำแต่คนกลับรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ ในขณะที่บางคนพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครสนใจ ความลับอยู่ที่ภาษากาย ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกดึงดูดเป็นพิเศษ เขายืนอย่างไร เขามองอย่างไร เขาใช้มือประกอบการพูดแบบไหน สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกได้มากกว่าคำพูดเสียอีก สมองของมนุษย์ประมวลผลภาษากายเร็วกว่าคำพูด ในเสี้ยววินาทีเราตัดสินใจแล้วว่าคนตรงหน้าคือมิตรหรือศัตรู เป็นคนที่ควรเข้าใกล้หรือควรถอยห่าง ท่ายืนที่มั่นใจส่งสัญญาณว่าคุณเป็นคนที่มีพลัง การสบตาที่พอดีทำให้คนรู้สึกว่าได้รับความสนใจ รอยยิ้มที่จริงใจเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวให้เป็นมิตร แต่หลายคนไม่รู้ว่าภาษากายของตัวเองกำลังบอกอะไรกับคนรอบข้าง แขนที่กอดอกอาจทำให้คุณดูเหมือนไม่เปิดใจ สายตาที่หลบเลี่ยงทำให้คนไม่กล้าเข้าหา ท่าทางที่ดูเกรงทำให้คุณดูไม่น่าเชื่อถือ การปรับภาษากายไม่ได้หมายถึงการเสแสร้ง แต่คือการเลือกส่งสัญญาณที่ทำให้คนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้คุณ เมื่อคุณเปิดท่าทางของตัวเอง ยืดตัวตรงสูดหายใจลึกๆ สบตาอย่างเป็นธรรมชาติยิ้มให้มากขึ้น คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง คนจะเริ่มเข้าหาคุณมากขึ้น พวกเขาจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วสบายใจ ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรเลย ทั้งหมดนี้คือพลังของภาษากาย พลังที่เปลี่ยนให้คุณเป็นที่ชื่นชอบ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใดแม้แต่คำเดียว ภาษากายที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้คนรู้สึกดีกับคุณทันที ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้า คุณต้องการให้พวกเขาสนใจคุณ แต่คุณไม่อยากใช้คำพูดเพื่อดึงดูดใคร คุณจะทำอย่างไร คำตอบอยู่ที่ภาษากาย เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด รอยยิ้ม แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มแบบฝืนๆที่คนมองแล้วรู้สึกอึดอัด แต่เป็นรอยยิ้มที่มาจากความรู้สึกจริง รอยยิ้มที่ส่งผ่านสายตาไม่ใช่แค่ริมฝีปาก สมองของมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่ากระจกสะท้อน เมื่อเห็นรอยยิ้มที่จริงใจสมองจะสั่งให้รู้สึกดีโดยอัตโนมัติ เหมือนมีพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกันได้ทันที จากนั้นคือการสบตา แต่การสบตาที่ดีไม่ได้หมายถึงการจ้อง หากจ้องมากไปจะกลายเป็นกดดัน หากหลบตามากไปจะดูเหมือนไม่มั่นใจ สบตาอย่างพอดีมีจังหวะผ่อนคลาย ส่งสัญญาณว่าคุณให้ความสนใจแต่ไม่ก้าวก่าย ท่าทางการยืนก็สำคัญ คนที่ดูมีเสน่ห์มักไม่ยืนตัวแข็งทื่อ พวกเขาจะยืนในท่าที่ผ่อนคลาย ไม่กอดอกไม่เกรงไหล่ไม่ซ่อนมือไว้ในกระเป๋า การเปิดร่างกายให้เห็นชัดเป็นสัญญาณของความมั่นใจและความจริงใจ ลองสังเกตนักพูดที่มีเสน่ห์ พวกเขามักใช้มือช่วยสื่อสาร ไม่ใช่แค่ขยับไปมาแต่ใช้มือประกอบการพูดอย่างเป็นธรรมชาติ การใช้มือช่วยให้คนเข้าใจคุณง่ายขึ้น และทำให้คุณดูมีชีวิตชีวา อีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังคือการเลียนแบบภาษากายของคู่สนทนาแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การเลียนแบบจนผิดสังเกต แต่เป็นการสะท้อนท่าทางบางอย่างของอีกฝ่าย เมื่ออีกฝ่ายเอนตัวเข้ามาคุณก็เอนเข้าหาเล็กน้อย เมื่ออีกฝ่ายใช้มือประกอบการพูดคุณก็ขยับมือไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งนี้เรียกว่า mirroring เป็นเทคนิคที่นักเจรจาและนักสร้างความสัมพันธ์ใช้บ่อย เมื่อคนรู้สึกว่าอีกฝ่ายมีจังหวะคล้ายกับตัวเอง พวกเขาจะรู้สึกเชื่อมโยงและเปิดใจมากขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นภาษากายที่ช่วยให้คุณเป็นที่ชื่นชอบ แต่ที่สำคัญที่สุด คือการทำให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณรู้สึกมั่นใจจากภายใน ภาษากายของคุณจะเปลี่ยนไปเอง และคนรอบข้างจะสัมผัสได้ทันที พลังของภาษากายที่เปลี่ยนคุณให้เป็นที่ชื่นชอบโดยธรรมชาติ บางคนพยายามดึงดูดความสนใจด้วยคำพูด แต่กลับไม่รู้เลยว่าภาษากายมีพลังมากกว่าคำพูดหลายเท่า แค่ท่าทางเดียวอาจทำให้คนรู้สึกสบายใจหรือถอยห่างโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตเวลาคุณเดินเข้าไปในกลุ่มคน คุณรู้สึกได้ไหมว่าบางคนดูเป็นมิตรทันที ขณะที่บางคนทำให้คุณไม่อยากเข้าใกล้ ทั้งที่พวกเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย ความลับอยู่ที่ออร่าของภาษากาย คนที่มีพลังดึงดูดมักไม่ยืนหรือนั่งตัวแข็ง พวกเขาผ่อนคลายแต่ดูมั่นใจ พวกเขาไม่เร่งรีบแต่ไม่เฉื่อยชา พวกเขาส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าพร้อมเปิดรับคนอื่น หนึ่งในพฤติกรรมที่ทำให้คุณดูน่าเข้าหาคือการหันร่างกายไปทางคนที่คุณสนใจ เวลาคุยกับใครลองสังเกตว่าคุณหันตัวไปทางพวกเขาหรือไม่ ถ้าขายังคงหันไปอีกทาง หรือไหล่ดูเหมือนกำลังจะเดินหนี คนตรงหน้าจะรู้สึกได้ทันทีว่าคุณไม่ได้สนใจจริง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความเร็วของการเคลื่อนไหว คนที่เคลื่อนไหวเร็วเกินไปอาจดูเหมือนเร่งรีบ คนที่เคลื่อนไหวช้าเกินไปอาจดูขาดพลัง จังหวะที่พอดีคือจังหวะที่ดูเป็นธรรมชาติและมั่นใจ และที่ขาดไม่ได้เลยคือพื้นที่ส่วนตัว มนุษย์ทุกคนมีขอบเขตของตัวเอง เข้าใกล้มากไปอาจทำให้คนรู้สึกอึดอัด ไกลเกินไปอาจทำให้คนรู้สึกห่างเหิน ระยะที่พอดีคือระยะที่อีกฝ่ายไม่รู้สึกถูกคุกคามแต่ยังรู้สึกถึงความเชื่อมโยง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพลังภาษากาย ลองปรับทีละเล็กทีละน้อย แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวเองอย่างชัดเจน การใช้ภาษากายให้ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้เป็นแค่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่รู้วิธีใช้ภาษากายให้ส่งผลต่ออารมณ์ และความรู้สึกของคนรอบข้าง พวกเขาสามารถทำให้คนรู้สึกสบายใจ ทำให้คนอยากเข้าหา โดยไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ หนึ่งในสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่ได้ผลที่สุดคือการยิ้มแบบจริงใจ สมองของเราสามารถแยกแยะรอยยิ้มจริงจากรอยยิ้มปลอมได้ทันที รอยยิ้มที่ออกมาจากใจจะส่งพลังบวกให้กับคนที่มองเห็น ในขณะที่รอยยิ้มที่ถูกฝืนจะทำให้คนรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดวงตาของตัวเองเวลายิ้ม รอยยิ้มจริงจะทำให้ดวงตาดูมีชีวิตชีวา ขณะที่รอยยิ้มปลอมจะมีเพียงแค่ริมฝีปากที่ขยับ คนที่มีเสน่ห์มักยิ้มจากหัวใจไม่ใช่แค่จากใบหน้า อีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังคือการใช้ภาษากายที่สอดคล้องกับอารมณ์ของสถานการณ์ ถ้าคุณต้องการให้คนรู้สึกสบายใจคุณต้องใช้ท่าทางที่เปิดกว้าง มือที่วางในตำแหน่งสบายๆไม่กอดอกไม่ซุกมือไว้ในกระเป๋า ร่างกายที่โน้มเล็กน้อยไปทางคนที่กำลังสนทนา ท่าทางเหล่านี้บ่งบอกว่าคุณให้ความสนใจและพร้อมรับฟัง ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณอยากให้ตัวเองดูมีพลังและสร้างความน่าเชื่อถือ ให้ยืนตัวตรงยืดอกแต่ไม่เกร็ง สบตาอย่างมั่นใจไม่หลบสายตาเร็วเกินไป ใช้มือช่วยสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติ ภาษากายที่ทรงพลังที่สุด คือภาษากายที่สื่อถึงความจริงใจ ถ้าคุณรู้สึกดีจากข้างในภาษากายของคุณจะสะท้อนสิ่งนั้นออกมาเอง คนรอบข้างจะรับรู้และพวกเขาจะรู้สึกดีกับคุณโดยอัตโนมัติ ภาษากายที่เปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้ใช้แค่คำพูดแต่ใช้ท่าทางเพื่อสร้างความรู้สึกที่ดี บางครั้งแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ก็สามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณได้ทันที หนึ่งในสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือจังหวะการเคลื่อนไหว คนที่เร่งรีบเกินไปมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกตึงเครียด แต่ถ้าช้าเกินไปอาจทำให้ดูเหมือนไม่มั่นใจ จังหวะที่เป็นธรรมชาติคือการเคลื่อนไหวที่สบายไม่เร่งไม่ช้า มันช่วยส่งสัญญาณว่าคุณมั่นใจ และควบคุมสถานการณ์ได้ อีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังคือ mirroring หรือการสะท้อนพฤติกรรมของคู่สนทนา เมื่อเรามีท่าทางคล้ายกับอีกฝ่าย พวกเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน แต่มันต้องเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติไม่ใช่การเลียนแบบจนเกินจริง หากอีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลลองปรับโทนเสียงของคุณให้ละมุนขึ้น หากพวกเขานั่งเอนตัวไปด้านหลังลองขยับตัวให้อยู่ในจังหวะเดียวกัน การสัมผัสเล็กน้อยในจังหวะที่เหมาะสมก็เป็นอีกเทคนิคที่ช่วยสร้างความรู้สึกดี เช่นการแตะเบาๆบนแขนขณะหัวเราะ หรือการจับมือแน่นพอเหมาะเมื่อทักทาย สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างกันได้อย่างแนบเนียน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการแสดงออกที่สอดคล้องกับอารมณ์ของคุณจริงๆ ร่างกายจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเสมอ หากคุณรู้สึกมั่นใจท่าทางของคุณจะดูมั่นใจ หากคุณรู้สึกสบายใจคนรอบข้างจะรู้สึกถึงพลังบวกจากตัวคุณ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบางคนสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดี โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย เปลี่ยนภาษากายเปลี่ยนความรู้สึกของคนรอบข้าง บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าคนรอบข้างไม่ได้ให้ความสนใจคุณมากนัก หรืออาจเคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงเป็นที่ชื่นชอบทั้งที่พวกเขาแทบไม่ได้พูดอะไรเลย คำตอบอยู่ที่ภาษากายของพวกเขา ลองสังเกตคนที่ได้รับความสนใจอยู่เสมอ พวกเขาไม่ได้ขยับตัวมากเกินไป แต่ก็ไม่ได้อยู่เฉยจนดูแข็งทื่อ พวกเขาไม่เร่งรีบเกินไป แต่ก็ไม่เชื่องช้าจนดูน่าเบื่อ ทุกท่าทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและเป็นธรรมชาติ หนึ่งในสิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือการสบตา แต่การสบตาที่ดีไม่ใช่การจ้องแบบไม่กระพริบ และก็ไม่ใช่การหลบสายตาจนทำให้ดูไม่มั่นใจ ให้ใช้หลักการสบตาแล้วละสายตาอย่างเป็นธรรมชาติ สบตาประมาณ สองถึงสาม วินาทีแล้วมองไปทางอื่นเล็กน้อย ก่อนจะกลับมาสบตาอีกครั้ง วิธีนี้ช่วยให้คนรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ อีกสิ่งที่สำคัญคือการรักษาท่าทางให้เปิดกว้าง หากคุณกอดอกหรือหันตัวไปในทิศทางตรงข้ามกับคู่สนทนา มันจะส่งสัญญาณว่าคุณไม่เปิดรับพวกเขา ลองผ่อนคลายไหล่ปล่อยแขนให้อยู่ในท่าทางที่เป็นธรรมชาติ ขยับตัวเล็กน้อยเพื่อแสดงว่าคุณมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว รอยยิ้มเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด แต่รอยยิ้มต้องมาจากความรู้สึกจริง ถ้าคุณยิ้มเพียงแค่ริมฝีปากแต่ดวงตายังคงดูนิ่ง คนรอบข้างจะรับรู้ได้ทันทีว่าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ให้ลองฝึกยิ้มให้ดวงตาดูสดใสขึ้นไปด้วย มันจะทำให้คุณดูเข้าถึงง่ายและน่าเข้าใกล้มากขึ้น ภาษากายมีพลังมากกว่าที่คุณคิด มันสามารถทำให้คุณดูมั่นใจ หรือทำให้คุณดูอึดอัดโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยากให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ เริ่มต้นจากการปรับภาษากายของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องพยายามพูดอะไรเลย ภาษากายที่ทำให้คุณเป็นที่จดจำในทางที่ดี ในทุกการพบเจอคนจะตัดสินคุณภายในไม่กี่วินาที ไม่ใช่จากสิ่งที่คุณพูดแต่จากภาษากายของคุณ สิ่งที่คุณแสดงออกโดยไม่รู้ตัวสามารถสร้างความประทับใจได้ทั้งในทางบวกและลบ ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณพบใครสักคนแล้วรู้สึกว่าเขามีพลังบางอย่างที่ดึงดูด เขาอาจไม่ได้หน้าตาดีที่สุดหรือแต่งตัวดีที่สุด แต่เขามีบางอย่างที่ทำให้คุณอยากเข้าใกล้ ความลับอยู่ที่การเคลื่อนไหวที่ดูมั่นใจแต่ไม่แข็งทื่อ คนที่ดูมีเสน่ห์มักขยับตัวในจังหวะที่พอดี ไม่รีบไม่ช้าเกินไป พวกเขาจะใช้พื้นที่รอบตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ยืนหดตัวเหมือนพยายามทำตัวให้เล็กลง แต่ก็ไม่ได้ใช้ท่าทางที่โอ้อวดเกินไป หนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังคือการเข้าไปอยู่ในจังหวะเดียวกับคู่สนทนา ไม่ว่าจะเป็นการพยักหน้าเบาๆเมื่อฟังใครสักคนพูด หรือการขยับตัวเล็กน้อยให้สอดคล้องกับพวกเขา สิ่งนี้ช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่าคุณเข้าใจและอยู่ในจังหวะเดียวกันกับเขา เสียงหัวเราะและภาษากายระหว่างการสนทนาก็เป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมโยงได้ดี คนที่หัวเราะพร้อมกันหรือมีท่าทางที่สอดคล้องกันในบทสนทนา มักจะรู้สึกสนิทกันเร็วขึ้น เพราะสมองจะตีความว่าเราเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ที่สุดคือความเป็นตัวเองที่มั่นใจ ถ้าคุณรู้สึกเครียดหรือพยายามมากเกินไปคนรอบข้างจะรับรู้ได้ทันที แต่ถ้าคุณปล่อยตัวเองให้เป็นธรรมชาติสนุกกับการอยู่ในปัจจุบัน ภาษากายของคุณจะสะท้อนความสบายใจออกมาเอง เมื่อคุณเข้าใจพลังของภาษากาย คุณจะสามารถทำให้คนรู้สึกดี โดยไม่ต้องพยายามพูดมาก และความประทับใจที่คุณทิ้งไว้จะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาได้นานกว่าที่คุณคิด ภาษากายที่เปลี่ยนทุกการพบเจอให้เป็นโอกาส ทุกครั้งที่คุณพบใครสักคนคุณกำลังส่งสัญญาณบางอย่างออกไปโดยไม่รู้ตัว แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรแต่ร่างกายของคุณกำลังสื่อสารอยู่ตลอดเวลา และสิ่งนี้สามารถกำหนดได้ว่าคนรอบข้างจะรู้สึกอย่างไรกับคุณ ลองนึกถึงคนที่คุณชอบอยู่ใกล้พวกเขามีภาษากายแบบไหน พวกเขาไม่เร่งรีบเกินไป พวกเขามีจังหวะที่พอดีดูสบายใจและมั่นใจในตัวเอง และพวกเขาทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับความสนใจอย่างแท้จริง ภาษากายของคุณกำลังสร้างความรู้สึกแบบไหนให้กับคนรอบข้าง ถ้าคุณต้องการให้คนรู้สึกผ่อนคลายเมื่ออยู่ใกล้ คุณต้องใช้ภาษากายที่เปิดกว้างไม่กอดอกไม่หันตัวออกห่างจากคู่สนทนา สบตาในจังหวะที่พอดีและใช้รอยยิ้มช่วยเสริมความรู้สึกที่ดี ถ้าคุณต้องการให้คนมองว่าคุณเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือ คุณต้องยืนตัวตรงไม่เอนไปข้างหลังมากเกินไป และไม่โน้มตัวไปข้างหน้ามากเกินไป การขยับตัวอย่างมีจังหวะและมั่นคงแทนที่จะขยับอย่างลนลานหรือเร่งรีบ จะช่วยให้คุณดูมั่นใจและน่าไว้วางใจ ภาษากายที่ดีไม่ได้หมายถึงการเสแสร้ง แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ถูกต้องให้กับสถานการณ์ที่คุณอยู่ ถ้าคุณอยู่กับเพื่อนคุณไม่จำเป็นต้องใช้ภาษากายแบบเดียวกับตอนอยู่ในการประชุมสำคัญ แต่คุณต้องแน่ใจว่าภาษากายของคุณสอดคล้องกับความรู้สึกที่คุณอยากส่งออกไป หากคุณอยากให้ใครรู้สึกพิเศษ ให้ลองช้าลงเวลาคุณคุยกับพวกเขา ตั้งใจฟังใช้ภาษากายที่บอกว่าฉันให้ความสำคัญกับคุณ และอย่าลืมใช้พลังของรอยยิ้มและสายตา มันสามารถเปลี่ยนความรู้สึกของคนรอบข้างได้มากกว่าที่คุณคิด ทุกครั้งที่คุณก้าวเข้าไปในที่ใหม่ คุณสามารถเปลี่ยนพลังของห้องนั้นได้ เพียงแค่เข้าใจและใช้ภาษากายของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ภาษากายที่ทำให้คุณเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจโดยไม่ต้องพูดมาก ในทุกสถานการณ์ที่คุณเข้าไปมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการประชุมงานสังคม หรือการพบปะเพื่อนใหม่ คุณสามารถดึงดูดความสนใจและสร้างความประทับใจได้ แม้จะยังไม่ได้พูดอะไรเลย ความลับอยู่ที่การใช้ภาษากายอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่ดูมีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ขยับตัวมากเกินไป แต่เป็นคนที่รู้ว่าควรเคลื่อนไหวอย่างไรให้ดูมั่นใจ ลองสังเกตตัวเองเวลาคุณเดินเข้าไปในที่สาธารณะ คุณเดินหลังตรงหรือไม่ คุณก้าวเดินอย่างมั่นคงหรือรีบร้อนจนดูลุกลี้ลุกลน จังหวะการก้าวเดินของคุณสามารถบอกได้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร คนที่มีความมั่นใจจะเดินด้วยจังหวะที่พอดีไม่เร่งไม่ช้าเกินไป ภาษากายของคุณสะท้อนพลังงานที่คุณมี ถ้าคุณอยากดูน่าเข้าหาและเป็นมิตร ให้เปิดร่างกายให้โล่งอย่ากอดอก หรือเอามือไขว้ไว้ข้างหลังตลอดเวลา ลองปล่อยแขนให้เป็นธรรมชาติและเคลื่อนไหวด้วยความผ่อนคลาย สายตาเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลัง ถ้าคุณสบตากับคนที่กำลังพูดแสดงว่าคุณให้ความสนใจ แต่การสบตานานเกินไปอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกดดัน การสบตาในจังหวะที่เหมาะสมแล้วละสายตาอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยให้คุณดูมั่นใจและเป็นมิตรในเวลาเดียวกัน ท่าทางการนั่งและการยืนก็มีผลต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง หากคุณนั่งหรือยืนตัวแข็งเกินไปคุณจะดูไม่ผ่อนคลาย แต่ถ้าคุณเอนตัวไปข้างหน้าขณะฟังใครพูดเล็กน้อย มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณสนใจในสิ่งที่เขากำลังเล่า พลังของการเลียนแบบพฤติกรรมเล็กน้อยแบบเป็นธรรมชาติ เมื่อลองขยับตัวให้ใกล้เคียงกับจังหวะของคู่สนทนา พวกเขาจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือเทคนิคที่นักเจรจาและนักสร้างความสัมพันธ์ใช้กันอย่างแพร่หลาย ภาษากายที่ดีไม่ใช่การแสดงแต่คือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มั่นใจ เมื่อคุณเริ่มปรับภาษากายให้ดูผ่อนคลายและมั่นใจขึ้น คุณจะสังเกตได้ว่าคนรอบข้างตอบสนองต่อคุณแตกต่างออกไป พวกเขาจะอยากเข้าใกล้พูดคุยและใช้เวลากับคุณมากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องพยายามพูดอะไรเลย ภาษากายที่ทำให้คนจดจำคุณได้แม้เจอกันเพียงครั้งเดียว บางคนเพียงแค่เดินเข้ามาในห้องก็ทำให้ทุกสายตาหันไปมอง ไม่ใช่เพราะพวกเขาดังหรือแต่งตัวหรูหรา แต่เพราะภาษากายของพวกเขาส่งพลังบางอย่างออกมา พลังที่ทำให้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้ และรู้สึกประทับใจโดยไม่รู้ตัว จังหวะการเคลื่อนไหวเป็นกุญแจสำคัญ ลองสังเกตตัวเองเวลาเดินเข้าไปในที่ใหม่ๆ คุณก้าวเดินอย่างมั่นใจหรือเดินแบบลังเลและรีบเร่งเกินไป คนที่มีเสน่ห์มักเคลื่อนไหวอย่างสงบ แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงถึงความมั่นใจและความสบายใจในตัวเอง การสบตาอย่างเป็นธรรมชาติสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงได้ทันที ถ้าคุณต้องการให้คนรู้สึกถึงตัวตนของคุณ สบตากับพวกเขาในจังหวะที่เหมาะสม ไม่จ้องจนเกินไปและไม่ละสายตาเร็วเกินไป สบตา สองถึงสาม วินาที จากนั้นละสายตาอย่างนุ่มนวล รอยยิ้มที่มาจากใจสามารถเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวคุณได้ แต่ต้องเป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกจริง ไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูเหมือนถูกบังคับ ถ้าคุณยิ้มและสายตาของคุณยังคงดูแข็งทื่อ คนรอบข้างจะรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ความจริงใจ ภาษากายของคุณต้องสื่อถึงความเปิดกว้าง หากคุณต้องการให้คนรู้สึกสบายใจเวลาคุยกับคุณ อย่ากอดอกหรือยืนไขว้ขาตลอดเวลา ให้เปิดร่างกายและขยับตัวเล็กน้อย เพื่อแสดงถึงการมีปฏิสัมพันธ์ การใช้มือช่วยสื่อสารทำให้คุณดูมีชีวิตชีวาและน่าสนใจมากขึ้น คนที่ใช้มือประกอบคำพูดในจังหวะที่เหมาะสม มักจะดึงดูดความสนใจของคู่สนทนาได้มากขึ้น แต่มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ใช่การขยับมือมากเกินไปจนดูไม่มั่นคง อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือระยะห่างระหว่างคุณกับคู่สนทนา ถ้าอยู่ใกล้เกินไปอาจทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด ถ้าอยู่ไกลเกินไปอาจทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจ ระยะที่พอดีคือระยะที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกเชื่อมโยงกันโดยไม่ละเมิดพื้นที่ส่วนตัว สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจจากภายใน ถ้าคุณรู้สึกมั่นใจภาษากายของคุณจะสะท้อนสิ่งนั้นออกมาเอง และคนรอบข้างจะสัมผัสได้ถึงพลังบวกของคุณ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนจดจำคุณได้แม้เพิ่งพบกันเป็นครั้งแรก